ทำไมเจ้าถึงอยากเป็นซามูไร
ผมอาศัยในย่านเสื่อมโทรมของเมืองซึ่งเต็มไปด้วยหมาชั่วๆ ไม่ว่าใครก็รังแกผมตลอด ผมว่าถ้าผมได้เป็นซามูไร ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
ดูเหมือนเจ้าต้องการ mentor
อาจจะเป็นอดีตยอดซามูไรที่กำลังตกระกำลำบาก และอาจต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน แต่ผมจะเจอได้ที่ไหน
ว่าไปพ้นเลย ใครหนอช่างทำ
คุณไง
อย่าเชื่อทุกอย่างที่อ่าน
ซามูไรแฮงค์เจ้าต้องทำอะไรสักอย่าง
นายถูกจับแล้วล่ะ
อยากเป็นซามูไรดิสนุกใช่ไหมล่ะ ไปสู้เขา โอ้ รีบกลับออกไปเลย
โอ้ตายแล้ว
สิงหาคมนี้
ผมต้องเป็นซามูไรให้ได้ เฮ้ย นี่รวมฉากฝึกตนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ อย่าลืมลงพื้นด้วย เท้า
เราต้องลบเมืองนั้นออกจากแผนที่ทวิตไปให้รวบรวมกำลังพล
ใครจะไปรู้ว่ากองทัพวายร้ายจะกินถั่วเยอะขนาดนี้
นี่มันเกิดเรื่องบิดามารดาหมาหูยาวอะไรที่นี่
อุ้งเท้าพิโรธตำนานของแฮงค์
มาสู้กันให้จบ
งานนี้อาจต้องใช้เวลา
11 สิงหาคมในโรงภาพยนตร์